แต่ช่วงนี้มีเรื่องความไม่สงบเยอะคนก็ค่อนข้างเป็นห่วงคุณซานิปรากฏเราเคยได้ยินเรื่องของการ
ค่ะ
เอาอาวุธปืนของรัฐเนี่ยบางทีด้วยความเคารพมันเกี่ยวข้องกับเรื่องการก่อการร้ายหรือบางทีก็เอา
อืม ค่ะ
อาวุธปืนเหล่านั้นนะที่เป็นของกลางของหลวง
อืม
มาขาย
อืม
ล่าสุดฮะคุณผู้ชมฮะมีการจับกุมร้านจำหน่ายอาวุธปืนในค่ายทหารวชิราวุธครับคุณผู้ชมฮะปรากฏท่านแม่ทัพภาคที่ 4ก็ยืนยันเลยนะฮะบอกว่าที่เห็นเนี่ยเป็นอาวุธที่ถูกต้องนะฮะแล้วก็ไม่พบกับความเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับโดยหลังจากที่ทีมปฏิบัติการลับทางทหารครับมีการเข้าตรวจค้นร้านจำหน่ายอุปกรณ์อาวุธปืนกว่า 400 กระบอกฮะมีทั้งปืนสั้นปืนยาวพร้อมกับเครื่องกระสุนอีกเป็นจำนวนมากอยู่ภายในร้านค้าสวัสดิการค่ายวชิราวุธจังหวัดนครศรีธรรมราชครับหลังจากเจ้าที่บอกว่าได้รับเบาะแสเกี่ยวกับพฤติกรรมต้องสงสัยในการจำหน่ายปืนฮะรวมทั้งการขยายผลจับกุมอาวุธปืนในพื้นที่ทีนี้หลายคนก็สงสัยฮะคุณผู้ชมว่าเอ๊ะปืนที่เอามาจำหน่ายกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันเกี่ยวข้องกับเรื่องการก่อการร้ายหรืออะไรยังไงไหมล่าสุดฮะแม่ทัพภาคที่ 4พลโทไพศาลหนูสังแถลงผลการตรวจสอบครับบอกว่าอาวุธปืนพร้อมเครื่องกระสุนเนี่ยที่ตรวจสอบพบเป็นอาวุธปืนที่ถูกต้องและมีหมายเลขทะเบียนซึ่งสามารถซื้อขายตามท้องตลาดทั่วไป
อืม
ไม่ใช่อาวุธสงครามและเป็นการซื้อขายที่อำนวยความสะดวกแก่ผู้ซื้อจากร้านค้าส่วนกลางเข้ามาในพื้นที่ภาคใต้เท่านั้นนะครับแล้วก็ยืนยันว่าไม่พบว่ามีความเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างที่หลายคนกังวล ทีนี้ครับแม่ทัพภาคที่ 4 ก็ย้ำด้วยคุณผู้ชมบอกว่า ไม่ใช่กลุ่มขบวนการแต่เป็นเรื่องของบุคคลที่มีการใช้ชื่อกำลังพลภายในค่ายทำสัญญาเช่าพื้นที่นะฮะเพื่อประกอบธุรกิจเชิงพาณิชย์แล้วก็มีการเปิดเป็นร้านค้าประเภทอุปกรณ์ตกแต่งอาวุธปืนเครื่องทหารอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และร้านรับส่งพัสดุเอกชนซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะฮะและก็การสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมของตำรวจด้วยอ่ะลองไปฟังเสียงนะฮะของแม่ทัพภาคที่ 4 ครับพลโทไพศาลหนูสังครับ
อาวุธที่พบเป็นอาวุธใหม่ทั้งหมด แล้วก็อาวุธที่มีอยู่อาวุธที่ขายได้ทั่วไป ถ้าในจชต.เราก็เนี่ยก็ผู้เหตุรุนแรงจะใช้อาวุธสงคราม แต่นี่เป็นอาวุธที่มีขายกันท้องตลาดนะครับไม่มีที่เป็นอาวุธสงคราม ย้ำคือไม่ใช่กลุ่มกระบวนการเป็นเรื่องของบุคคลครับ แล้วก็สำคัญคืออาวุธไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับ ย้ำ
อย่างไรก็ตามนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่หน่วยทหารนั้นเนี่ยกองทัพไม่ได้เพิกเฉยหากตรวจว่ามีกำลังพลที่มีส่วนเกี่ยวข้องจริงเนี่ยจะมีการดำเนินการทัพตามกฎหมายจนถึงที่สุดนะคะโดยกำชับพื้นที่หน่วยทหารไม่มีใครแอบอ้างหลบซ่อนอำพรางในพื้นที่เด็ดขาดและพร้อมเปิดเผยข้อมูลต่อสื่อมวลชนในทุกเหตุการณ์เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องไปยังประชาชนนะคะทั้งนี้ค่ะยังมีการสั่งการให้มีการตรวจสอบผู้เช่าพื้นที่ร้านค้าสวัสดิการของหน่วยทุกแห่งในสังกัดกองทัพภาคที่ 4 อย่างละเอียดเพื่อป้องกันการกระทำผิดกฎหมายโดยอาศัยพื้นที่ค่ายทหารในการดำเนินการในลักษณะเดียวกันอีกนะคะ และแม่ทัพภาคที่ 4 ค่ะยังยืนยันอีกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องไม่มีความกังวลใจและพร้อมเดินหน้าขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาร่วมกับทุกภาคส่วนอย่างจริงจังค่ะ
สำหรับร้านจำหน่ายอุปกรณ์อาวุธปืนในค่ายทหารวชิราวุธนะครับเบื้องต้นตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราชก็แจ้ง2ข้อหานะครับก็คือครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนที่นายทะเบียนเนี่ยไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้อีกข้อหาก็คือจำหน่ายอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้นะครับและรับอนุญาตจากการจำหน่ายจากนายทะเบียนนะครับล่าสุดมีรายงานบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีตำแหน่งเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรบริหารธุรกิจคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในภาคใต้นะครับล่าสุดเพิ่งจบการศึกษาระดับปริญญาเอกก็เป็นด็อกเตอร์นะฮะแล้วก็เตรียมจะนำวุฒิการศึกษาเนี่ยมาปรับวิทยาฐานะการเป็นอาจารย์ระดับปริญญาเอกด้วยก็คือสรุปง่ายๆว่าร้านเนี้ยมันมีการมาเช่าพื้นที่ในค่ายทหารค่ายวชิราวุธที่จังหวัดสงขลาเนี่ยนะฮะแล้วปรากฏก็คือการจำหน่ายอาวุธปืนเนี่ยคนสงสัยไงว่าเอ๊ะมันเป็นอาวุธสงครามหรือว่าเป็นอาวุธที่มาจากการขโมยขโจรหรือเปล่าหรือว่าเป็นอาวุธของหลวงหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะฮะมีทะเบียนถูกต้องแต่ก็มีการตรวจสอบแล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามันมีเรื่องของอาวุธและเครื่องกระสุนปืนที่ไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้เนี่ยนะฮะหรือว่าไม่รับอนุญาตในการจำหน่ายจากนายทะเบียนนะฮะก็คือเนื่องจากว่าพอมาขายในพื้นที่กองทัพอ่ะก็เข้าใจว่าบางทีมันทำให้คนก็เกิดความเชื่อถือไงฮะคุณผู้ชมฮะอ่ะก็เดี๋ยวว่ากันและกันในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ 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 อืม
ดูโมโนแม็กซ์แบบจุใจในราคาไม่ถึง 100 บาท ลูกค้า AIS ลูกค้า True dtac ดูได้ไม่อั้นเพียงเดือนละ 89 บาท โมโนแม็กซ์สตรีมมิ่งที่ใช่พากย์ไทย ครบทุกเรื่อง